สวัสดีนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปอาของชุดวิชา แปดสองสองศูนย์หนึ่ง หลักพื้นฐานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ผม Akekarin Poompichet นักศึกษา ไอ อาร์ มสธนะครับ ก็วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่ หก นะครับ เรามาถึง ตัวแสดงนะครับที่มีความสำคัญนะครับ ก็คือเป็นตัวแสดงที่เป็น องค์การระหว่างประเทศนะครับ อาองค์การระหว่างประเทศเนี่ยมันจะมีองค์การระหว่างประเทศอยู่อยู่สองแบบนะครับ ก็คือองค์องค์การระหว่างประเทศระดับสากลนะครับ ซึ่งก็คือหมายถึงว่า รัฐภาคีทุกรัฐเนี่ยที่เข้าเงื่อนไขเนี่ยก็จะเข้าเป็นสมาชิกได้โดยไม่ขึ้นกับภูมิภาคนะครับ กับอันที่สองก็คือเป็นองค์การระหว่างประเทศระดับภูมิภาคนะครับ หมายถึงว่าจะต้องเป็นคือเงื่อนไขแรกอาจจะต้องอยู่ในภูมิภาคนั้นก่อนนะครับ แล้วก็จะดูว่าเข้าเงื่อนไขหมายถึงจะเข้าเป็นสมาชิกองค์การระหว่างประเทศนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะกล่าวถึงอันแรกก่อนก็คือเป็นองค์การระหว่างประเทศระดับสากลนะครับ ก็จะกล่าวถึงหลักทั่วไป แล้วก็จะกล่าวถึงองค์การระหว่างประเทศ ระดับสากลเนี่ยว่ามีอยู่สองแบบนะครับ อันแรกก็คือเป็นองค์การระหว่างประเทศระดับสากลที่มี objective ก็คือวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นการทั่วไปนะครับ กับอันที่สองก็คือเป็นองค์การระหว่างประเทศระดับสากลที่มี objective เฉพาะด้านนะครับ ก็คือเป็นกรณีเฉพาะนะครับ เราก็มาทีละเรื่องนะครับ เรามา เรามาหลักทั่วไปก่อนนะครับ ก็หลักทั่วไปนะครับ ก็คือจะมีประเด็นของเรื่อง ความหมายนะครับ ก็เรามาดูความหมายก่อนนะครับ ความหมายขององค์การระหว่างประเทศระดับสากลก็คือเป็นองค์การที่มีภาคีสมาชิกอยู่ทั่วโลกก็คือไม่ได้ขึ้นกับ ภูมิภาคนะครับ โดยไม่ได้มีการจำกัดสมาชิกภาพนะครับคำว่าสมาชิกภาพเนี่ยเราใช้คำว่า membership นะครับ ซึ่งพอเวลาที่เราวิเคราะห์แบบช่วงชั้นเนี่ยโดยถือเอารัฐเป็นศูนย์กลางเนี่ยมันก็จะมีการไล่ลำดับแบบนี้นะครับ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือมีปัจเจกบุคคล ปัจเจกบุคคลเนี่ยก็คืออยู่ล่างสุดนะครับ ต่อมาก็คือรัฐใช่ไหมครับ เพราะว่ารัฐเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยบุคคลก็คือประชากร แล้วก็รัฐมารวมๆกันนะครับ ก็จะเป็นองค์การระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งองค์การระหว่างประเทศเนี่ยเราถือว่าเป็นตัวแสดงที่อยู่ในระดับโครงสร้างระหว่างประเทศนะครับ เน้นคำนี้นะครับ โครงสร้างระหว่างประเทศ โครงสร้างระหว่างประเทศเนี่ยจะมีความสำคัญในการ ใช้ในทฤษฎีที่เป็น Neo นะครับ Neo เช่น Neo Realism นะครับคือสัจนิยมใหม่ หรือ Neo Liberalism ก็คือเสรีนิยมใหม่นะครับนะซึ่ง ตัว องค์การระหว่างประเทศเนี่ยมันจะต้องมีสมาชิกที่เป็นรัฐอธิปไตย คือองค์การระหว่างประเทศที่จะเป็น มีสมาชิกเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันคงมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ซึ่งองค์การระหว่างประเทศเนี่ยมันเกิดมาจากความร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดอันนี้จะเป็นแนวคิดที่เป็น mainstream ไอ อาร์ theory นะครับก็คือเป็นแนวคิดเสรีนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทขององค์การระหว่างประเทศเนี่ยก็คือจะเป็นสื่อกลางของโครงสร้างระหว่างประเทศ โครงสร้างระหว่างประเทศเนี่ยเราเรียก international structure นะครับ ซึ่งก็อาจกลายเป็นเวทีอธิปไตยได้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็อาจารย์เปรียบเทียบอำนาจขององค์การระหว่างประเทศแล้วก็รัฐนะครับ อองค์การระหว่างประเทศเนี่ยมันจะมีอำนาจบังคับน้อยกว่ารัฐนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่ามันยังติดขัดในเรื่องอำนาจอธิปไตยของรัฐนะครับ อำนาจอธิปไตยของรัฐเนี่ยมันไม่อาจจะล่วงละเมิดได้ ก็คือกรณีนี้เราจะถือว่ารัฐเนี่ยมีอำนาจเบ็ดเสร็จในพื้นที่ของตนนะครับ นักคิดคนนี้เป็นนักคิดคนสำคัญนะครับ ชื่อมิเชลฟูโกนะครับ มิเชลฟูโกเนี่ยจะเป็นนักคิดเป็นนักปรัชญาในเรื่องของอำนาจนะครับ ถ้าถ้าใครได้ เรียนชื่อวิชาทฤษฎีอ่าหลักแล้วก็วิธีการศึกษาทางรัฐศาสตร์เนี่ยก็จะเจอมิเชลฟูโกนะครับนะมิเชลฟูโกเนี่ยให้หลักเรื่องอำนาจเชิงชีวภาพนะครับอำนาจเชิงชีวภาพเนี่ยเราเรียกว่า biopolitics นะครับ โดยกล่าวว่าอำนาจของรัฐเนี่ยแทรกซึมเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ อำนาจก็คือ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 อำนาจรัฐเนี่ยก็คือ politics นะครับนะเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันชีวิตก็คือ bio นะครับแล้วก็อำนาจเนี่ยก็จะเข้ามาจัดการในระดับร่างกายก็คืออำนาจของรัฐเนี่ยมัน มันมันมีอยู่ทั่วแล้วก็มีผลต่อต่อปัจเจกบุคคลนะครับก็คือในระดับ bio นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักทั่วไปก็จบตรงนี้แหละทีนี้เราก็มาองค์การระหว่างประเทศ แต่ละประเภทนะครับองค์การระหว่างประเทศประเทศประเภทแรกก็คือเป็นองค์การระหว่างประเทศระดับสากลที่มี objective เป็นการทั่วไปนะครับนะเพราะนั้นเนี่ย ในส่วนเนี้ยหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสันนิบาตชาติสันนิบาตชาติเนี่ยเราว่าเราเรียกว่า League of Nations นะครับ League of Nations ก็ในที่นี้ขอย่อว่า แอล เอ็น นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือองค์การสหประชาชาติเรียกว่า ยู เอ็น เนาะ ยู เอ็น ก็คือ United Nations นะครับแล้วก็มีอีกสองอันที่อาจารย์เขาให้เป็นตัวอย่างไว้แต่ไม่ได้กล่าวถึงรายละเอียดก็คือองค์การแรงงานระหว่างประเทศนะครับเรียกว่า ไอ แอล โอ ก็คือ International Labor Organization นะครับแล้วก็องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติประชาชาตินะครับอันนี้ก็คือ ยูเนสโก นั่นเองนะครับทีนี้เราก็จะมาแต่ละอันนะครับก็จะมาอันแรกก่อนก็คืออ่า League of Nations นะครับก็คือสันนิบาตชาตินะครับ ก็มาดูรายละเอียดเนาะ ก็รายละเอียดเยอะนะครับก็วัตถุประสงค์ของสันนิบาตชาติเนี่ยหลักก็คือ มันเป็นองค์กรที่เกิดขึ้นมาภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงใช่ไหมครับ เพราะนั้น objective ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นการแสวงหาวิธีการในการระงับข้อโต้แย้งและความขัดแย้งระหว่างประเทศโดยสันตินะครับ ซึ่งช่วงที่เป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงเนี่ยก็จะเป็นช่วงเดียวกับการก่อกำเนิดของสาขาวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในฐานะที่เป็น ไอ อาร์ Discipline นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ก็ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวเหตุการณ์ของที่ทำให้เกิดสันนิบาตชาติเนี่ยก็คือจะอยู่ในช่วงภายหลังสงครามโลกที่หนึ่งสิ้นสุดลง แล้วก็มันจะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับการเกิดขึ้นของสนธิสัญญาแวร์ซาย สนธิสัญญาแวร์ซายเนี่ยเป็นสนธิสัญญาที่ที่บังคับ ประเทศฝ่ายที่แพ้สงครามนะครับ ก็คือเป็นประเทศเยอรมนีก็คือจะต้องใช้ค่าปฏิกรณ์สงครามแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกจำนวนมากนะครับ แนวคิดของการตั้ง League of Nations เนี่ยก็คือแนวคิดช่วงนี้ก็คือเป็นเรื่องของการดุลอำนาจก็คือ balance of power ที่ทำให้เกิดสงครามในสังคมระหว่างประเทศที่เป็นอนาธิปไตยนะครับ ก็คือเอาแนวคิดเสรีนิยมไปสู้กับสัจนิยมนะครับ ก็คือการดุลอำนาจเนี่ย balance of power เนี่ยเป็นแนวคิดสัจนิยมนะครับ แนวคิดเสรีนิยมก็คือการก่อกำเนิดขององค์การระหว่างประเทศในที่นี้คือสันนิบาตชาติ ก็คือเอามาสู้กับตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเนื่องจากผมเคยพูดไปแล้วในคลิปแรกเลยก็คือเสรีนิยมเนี่ยมองโลกบวก มองโลกสวยอะโลกนี้มีแต่ความร่วมมือนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยในแนวคิดของเสรีนิยมเนี่ยเขาก็จะมองว่าวิธีการในการแก้ไขปัญหาสงครามก็คือการสร้างองค์การระหว่างประเทศร่วมกันที่เป็นสากลนะครับก็ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นไปตามหลักการสร้างความมั่นคงร่วมกันนะหลักการสร้างความมั่นคงร่วมกันเนี่ยเราเรียกว่า collective security นะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของสันนิบาตชาตินะครับก็คือจะมีอยู่สามอัน ซึ่งโครงสร้างสามส่วนนี้มันจะไปอยู่ใน ตัวที่เป็นองค์การสหประชาชาติด้วยนะครับก็จะมีคณะมนตรีก็คือ Council นะครับมีสมัชชาคือ Assembly แล้วก็สำนักเลขาธิการก็คือ Secretariat นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยเราก็มาดูเรื่องคณะมนตรีก่อนคณะมนตรีเนี่ยจะมีสมาชิกสิบห้ารัฐ นะครับแล้วก็จะมีคณะมนตรีเนี่ย ประชุมทุกสามปีนะซึ่งให้สังเกตว่าเรายังไม่มีคณะมนตรีความมั่นคงนะครับนะซึ่งอันนั้นจะอยู่ใน อยู่ในองค์การสหประชาชาติเนาะทีนี้สมัชชาคือ Assembly นะครับสมัชชา Assembly เนี่ยก็คือประกอบจากรัฐสมาชิกทั้งหมดแล้วก็มีการประชุมทุกปีนะครับสำนักเลขาธิการเนี่ยก็คือจะมีบทบาทในการตัดสินใจของสหประชาชาติสันนิบาตชาติครับโดยการลงมติเอกฉันท์นะครับทีนี้เรารู้อยู่แล้วล่ะว่าตัวสันนิบาตชาติเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าถ้ามันอยู่ได้เนี่ยสงครามโลกที่สองจะไม่เกิดใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะมาเรียนรู้ก็คือแล้วอะไรล่ะที่เป็นความล้มเหลวของสันนิบาตชาตินะครับ สาเหตุความล้มเหลวอันแรกเลยก็คืออเมริกาซึ่งเป็น ซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นประเทศที่ใหญ่อะนะครับไม่ได้เข้าร่วมสันนิบาตชาติคือคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือ ยู เอส เนี่ยเป็นเป็นประเทศหลักเลยในการก่อตั้งสันนิบาตชาติแต่ว่าด้วยสภาคองเกรสของ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเขาไม่ให้ร่วมอ่ะเพราะนั้นอ่าตัว ยู เอส ก็เลยมาเข้าร่วมกับกับ League of Nations ไม่ได้นะครับอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายชนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็เข้าร่วม สันนิบาตชาติอย่างผิวเผินนะครับเยอรมนีเนี่ยเป็นฝ่ายที่แพ้สงครามอิตาลีและญี่ปุ่นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันจะเริ่มมีแนวคิดเรื่องฟาสซิสต์แล้วก็นาซีนะครับก็คือ สามประเทศเนี้ยซึ่งเป็นรัฐมหาอำนาจเนี่ยถูกจำกัดบทบาทไม่ให้มีถูกจำกัดไม่ให้มีบทบาทในสันนิบาตชาตินะครับ แล้วก็ การเปิดโอกาสให้รัฐต่างๆเนี่ยสามารถตัดสินใจได้เองว่าการกระทำใดเนี่ยขัดต่อกติกาแห่งสันนิบาตชาติและควรมีการแทรกแซงการกระทำนั้นหรือไม่เพราะนั้นเนี่ยถ้ามองรูปเนี้ยก็คือสันนิบาตชาติก็ไปบังคับประเทศต่างๆไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุอยู่ที่ถ้าประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่พอใจเขาก็ไม่ต้องไม่ต้องอ่าทำตาม มติของสันนิบาตชาตินะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือสันนิบาตชาติไม่มีกองกำลังเป็นของตนเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยละเมิดกฎบัตรของตัวสันนิบาตชาติเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คือไม่มีอำนาจบังคับอะไรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่เราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัว แอล เอ็น เนี่ยก็คือ League of Nations เนี่ยจะยึดมั่นกับอำนาจอธิปไตยของรัฐครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของสันนิบาตชาติเนาะทีนี้เรามาดูองค์กรที่เป็นปัจจุบันตอนนี้ก็คือองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะครับก็รายละเอียดก็จะเยอะหน่อยนะครับ ตัว ยู เอ็น เนี่ยก็จะนำข้อบกพร่องของตัวสันนิบาตชาติเนี่ยมาแก้ไขถามว่ามีอะไรบ้างที่ที่ ยู เอ็น แก้ไขนะครับ ก็คือการเกิดขึ้น ยู เอ็น เนี่ยถือว่าเป็นองค์กรระหว่างประเทศระดับสากลที่ไม่ถูกครอบงำโดยยุโรปก็คือแปลว่าถ้าเป็นขององค์การสันนิบาตชาติเนี่ยองค์กรเนี่ยมันถูกครอบงำโดยยุโรปเพราะว่าประเทศที่เป็นยุโรปเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นสมาชิกซะเยอะนะครับซึ่งเริ่มแรกเนี่ยของการอ่า เริ่มแรกเนี่ยก็คือมีรัฐยุโรปอ่าเก้ารัฐจากห้าสิบเอ็ดรัฐนะครับนะอันนี้ที่เป็นสมาชิกของตัว ยู เอ็น นะครับ การแก้ไข ปัญหาเนี่ย การคำนึงถึงประโยชน์ถึงประโยชน์แห่งรัฐมหาอำนาจเนี่ยก็จะให้สิทธิวีโต้แก่มหาอำนาจห้ารัฐนะครับซึ่งถ้าสังเกตเนี่ยสิทธิที่เป็นสิทธิวีโต้เนี่ยจะเป็นอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสอันนี้จะเป็นฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตยใช่ไหมครับกับโซเวียตและจีนเนี่ยอันนี้เป็นฝ่ายสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีระบอบประเทศที่ใช้ระบอบการปกครองอยู่สองฝ่ายเนี่ยที่ที่คอยดุลอำนาจกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าอ่าห้าประเทศเนี้ยเป็นเป็น เป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นคณะมนตรีความมั่นคงถาวรนะครับนะซึ่งซึ่งก็จะจะมีสมาชิกอยู่ อยู่ห้าประเทศเนี่ยเราก็จะมองได้ว่าอ่ ประเทศสันติสัน สันติภาพโลกเนี่ยฝากความหวังไว้กับห้าประเทศเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่ามหาอำนาจเนี่ยก็มีบทบาทอย่างมากต่อต่อสันติภาพโลกนะครับทีนี้เรามาดูโครงสร้างของ ยู เอ็น นะครับโครงสร้างของ ยู เอ็น เนี่ยจะมีองค์กรอยู่หกส่วนนะครับองค์กรที่ซ้ำกันกับของ แอล เอ็น ก็คือจะมีคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาตินะครับมีสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติแล้วก็สำนักเลขาธิการอันนี้จะซ้ำกัน แต่ว่าตัวที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีคณะมนตรีภาวะทรัสตีนะครับมีศาลโลกที่เราเรียกว่า ไอ ซี เจ นะครับก็คือ International Court of Justice แล้วก็มีคณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็ Economic and Social Council นะครับก็มาดูรายละเอียดนะครับ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยก็คือจะมีสมาชิกเนี่ยสิบห้ารัฐ ห้ารัฐเนี่ยจะเป็นคณะมนตรีความมั่นคงถาวรอีกสิบรัฐก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาก็จะเป็นคณะมนตรีความมั่นคงที่ไม่ถาวรก็จะมีการโรเตทกันไปนะครับนะ ทีนี้สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเรียกว่า General Assembly เนี่ยมันมีบทบาทอะไรบ้างนะครับ ก็คือทุกรัฐเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์วีโต้ได้แต่มันจะไม่ได้วีโต้ต่อ ยู เอ็น โดยตรงแต่ว่ามันจะวีโต้ผ่านสมัชชานะครับก็คือวีโต้คือการใช้สิทธิยับยั้งนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่สามารถไปยับยั้งกับ ยู เอ็น โดยตรงได้แต่ต้องแต่ต้องผ่านสมัชชาไปนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ General Assembly เนี่ยก็คือจะเป็นเวทีระหว่างประเทศแล้วก็มีหน้าที่ในการให้คำแนะนำและก็ประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆของ ยู เอ็น นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของโครงสร้างของตัวสหประชาชาตินะครับ ทีนี้บทบาทที่สำคัญมากของสหประชาชาติก็คือก็ต้องป้องกันไม่ให้เกิดสงครามโลกครั้งต่อไปนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ที่สำคัญเนี่ยของสหประชาชาติก็คือเป็นหน้าที่ในการแก้ไขความขัดแย้งระหว่างรัฐนะครับโดยหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการเจรจาลดความขัดแย้งแล้วก็การแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับเรามาดูเรื่องแรกกันก่อนก็คือการเจรจาลดความขัดแย้งนะครับก็จะใช้หลักการต่อไปนี้ก็คือหนึ่งก็ใช้การทูตในเชิงป้องกันเรียกว่า preventive diplomacy เดี๋ยวค่อยไปเรียนรายละเอียดต่อไปนะครับอันที่สองก็คือภารกิจในการรักษาสันติภาพในพื้นที่ที่เกิดความรุนแรงคือ คือ สหประชาชาติเนี่ยจะมีกองกำลังนะกองกำลังก็คือจะมาจาก ประเทศที่เป็นสมาชิกของคณะมนตรีความมั่นคงถาวรนะครับการรักษาสันติภาพในพื้นที่ที่เกิดความรุนแรงเนี่ยเรียกว่า peacekeeping mission นะครับต่อมาก็คือ การเจรจาเนี่ยก็คือจะมีบทบาทในการสร้างสันติภาพเรียกว่า peace building นะครับแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านวัฒนธรรมชาติพันธุ์โดยเฉพาะในช่วงสงครามเย็นนะครับอาจารย์ก็ยกตัวอย่างมาว่ามันก็จะมีประเทศแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นอังโกลากัมพูชาเอลซัลวาดอร์ไฮติรวันดีบุรุนดีนะครับไลบีเรียปาเลสไตน์โมซัมบิกยูโกสลาเวียก็จะสังเกตว่าเป็นประเทศที่เป็นประเทศขนาดเล็กนะครับแล้วก็ แทบทุกประเทศเลยก็จะมีปัญหาความขัดแย้งในเรื่องชาติพันธุ์นะครับนะก็ทำให้เกิดความขัดแย้งเนาะทีนี้การแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับบทบาทของ ยู เอ็น ก็คือ อ่าก็จะเป็นการพยายามแก้ปัญหาการแข่งขันอาวุธนิวเคลียร์นะครับเพราะเรารู้ว่าอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยถ้ามันถ้ามันถูกเอามาใช้มันก็ทำลายล้างโลกได้เลยนะครับนะเพราะนั้นเราก็ไม่ไม่อยากให้ใช้เนาะ ทีเนี้ยความร่วมมือของ ใน ยู เอ็น เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรมันก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าอ่าเป็นความจำเป็นของการร่วมร่วมมือกันระหว่างรัฐนะครับแล้วก็ทุกรัฐเนี่ยก็จะตระหนักถึงการสูญเสียประโยชน์ของทุกฝ่ายหากเกิดสงครามขึ้นเพราะนั้น ยู เอ็น เนี่ยมันก็ aim หลักเลยก็คือ aim ก็คือป้องกันสงครามอ่ะก็คือไม่ไม่ไม่ให้สงครามเกิดขึ้นที่เป็นสงครามขนาดใหญ่เนาะทีนี้ปัญหาและอุปสรรคของ ยู เอ็น ที่หลักๆมีอะไรบ้างนะครับอันแรกก็คืออธิปไตยของรัฐ นะครับหลักการไม่แทรกแซงกิจการระหว่างกันหลักการบูรณะเอ่อบูรณาการนะครับแห่งดินแดนของรัฐรัฐถูกล่วงละเมิดได้ยากเนี่ยก็คือเอาเข้าจริงๆก็คือว่า ยู เอ็น เนี่ยก็คือไม่สามารถควบคุมรัฐสมาชิกได้นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะรัฐมหาอำนาจยิ่งคุมไม่ได้เลยยกตัวอย่างนะครับเช่นอ่าอเมริกาบุกอิรักนะครับนะก็คือ ยู เอส บุกอิรักในช่วงปีคศสองพันสาม ซึ่งคศสองพันสามเนี่ยมันเป็นช่วงที่หลังเกิดเหตุการณ์ในวันวันนะครับเหตุการณ์ในวันก็คือ เครื่องบินชนตึก World Trade นะครับเพราะนั้นเนี่ยพอเป็นตรงนั้นเนี่ยตัวสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเขาถูกทำลายอะ แล้วด้วยความที่เขาเป็น unipolarity เนี่ยเขาก็จะแบบใช้กองกำลังแทรกซึมเข้าไปในในประเทศต่างๆที่เขาคิดว่าคิดว่าเป็นภัยกับเขานะครับโดยอิรักอิหร่านเกาหลีเหนือเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่เป็น Axis of Devil นะ Axis of Devil คือเป็นอักษะแห่งความชั่วร้ายเนาะเพราะฉะนั้นอเมริกาเขารู้สึกอย่างเงี้ยเขาก็ส่งกองกำลังเข้าไปนะครับจริงๆเนี่ยในเรื่องของอ่าตัว ยู เอส ที่อ่าบุกอิรักเนี่ย อ่า ยู เอส เนี่ยถูกยับยั้งจาก ยู เอ็น มาละแต่สังเกตนะพอยับยั้งจาก ยู เอ็น ถามว่าอ่าตัวตัวสหรัฐอเมริกายังบุกเข้าไปอีกไหมก็คือยังบุกเข้าไปอีกนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นเลยว่าตัวตัว ยู เอ็น ทำอะไรไม่ได้โดยเฉพาะถ้าเป็นประเทศประเทศห้ามหาอำนาจนั่นนะนะก็จะทำอะไรไม่ได้นะ อุปสรรคอ่าแล้วก็ปัญหาของ ยู เอ็น อันที่สองก็คืออ่าความขัดแย้งระหว่างรัฐมหาอำนาจนะซึ่งใช้สิทธิ์วีโต้ในเรื่องต่างๆเช่นสมมติว่าอเมริกาอ่าขัดแย้งกับโซเวียตเนี่ยมันก็จะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาจนกระทั่ง ยู เอ็น เนี่ยมันไม่สามารถดำเนินการต่างๆได้นะ ทีนี้อ่าอันนี้เป็นข้อวิพากษ์ต่อ ยู เอ็น เนาะข้อวิพากษ์ของต่อ ยู เอ็น ก็คือหนึ่งต้องทำให้ ยู เอ็น เนี่ยเป็นตัวแสดงที่มีประสิทธิภาพตัวแสดงในที่นี้หมายถึงตัวแสดงใน ไอ อาร์ นะตัวแสดงในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มีประสิทธิภาพสองก็คือต้องปฏิรูปให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแล้วก็ตอบสนองต่อปัญหาเร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น ประเภทขององค์การระหว่างประเทศ ระดับสากลที่มีวัตถุประสงค์เป็นการทั่วไปนะครับเราก็มาอีกอันนึงนะครับก็คือเป็นองค์การระหว่างประเทศระดับสากลที่มี objective นะครับ เป็นเฉพาะด้านนะครับไม่เป็นเฉพาะเรื่องเนาะอาจารย์ยกตัวอย่างมาสององค์การนะครับไม่ได้หมายความว่ามันมีแค่สององค์การนะจริงๆมันคงมันมีมากกว่านี้นะ อันแรกที่อาจารย์ยกตัวอย่างคือ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ ก็คือเป็นกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยย่อมาจาก International Monetary Fund นะครับการที่สองก็คือยกตัวอย่างเรื่อง ดับเบิลยู ที โอ ก็คือองค์การการค้าโลกคือ World Trade Organization นะครับก็มาดูอันแรกก่อนก็คือ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัว ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยก็คือ คือจริงๆก็คือไปให้ยืมเงินนะครับกับประเทศประเทศที่มีปัญหาในในด้านการเงินนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆของ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็คือหลักๆก็คือรักษาเสถียรภาพทางการเงินของโลกเพราะว่าถ้าเสถียรภาพทางการเงินของโลกมันพังเศรษฐกิจทั้งโลกก็จะพังนะครับอันที่สองก็คือเป็นการดำเนินการจัดการระบบเศรษฐกิจภายหลังสงครามเพราะเราเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าภายหลังสงครามเนี่ยสิ้นสุดลงเศรษฐกิจมันก็จะไม่ดีนะครับนะมันก็จะเป็นประมาณนี้อันที่สามก็คือดำเนินงานร่วมกับองค์การระหว่างประเทศอื่นภายใต้ Bretton Woods System Bretton Woods System เนี่ยเป็น ระบบเศรษฐกิจที่คิดโดยสหรัฐอเมริกาซึ่งก็จะมีองค์การระหว่างประเทศซึ่งเราเรียกว่าองค์การโลกบาลนะนะก็คือจะมาจะมาคุมเศรษฐกิจของโลกหลักๆก็คือ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็ ไอ บี อาร์ ดี ไอ บี อาร์ ดี ก็คือ International Bank อ่า แล้วก็จะไม่ได้ละ Research and Development นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือก็คือ ไอ บี อาร์ ดี เนี่ยในที่สุดจะกลายเป็น World Bank นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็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 จะเป็นเป็นลักษณะกับอันนึงก็คือก็คือเป็น แกต นะครับนะก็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 จะก็จะประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็น Bretton Woods System นะครับทีนี้หน้าที่เนี่ย หน้าที่ของตัว ไอ เอ็ม เอฟ มีอะไรบ้างหลักๆก็คืออันที่หนึ่งก็คือดูแล ระบบอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งเดี๋ยวคงต้องไปเรียนในวิชาอื่นนะว่าระบบอัตราแลกเปลี่ยนมันก็จะมีแบบ ระบบอัตราแลกเปลี่ยนที่แบบลอยตัวกับแบบไม่ไม่ลอยตัวคือเป็น fix ค่าเอาไว้นะอันที่สองก็คือจัดหาให้มันมีสภาพคล่องทางการเงินนะอันที่สามอันนี้สำคัญมากก็คือปล่อยกู้แก่รัฐที่ประสบปัญหาสภาพคล่องทางการเงินนะครับแต่ว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเวลาเขาให้กู้เนี่ยเขาคงไม่ให้กู้ไปเปล่าๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะตรวจเช็คเลยว่า รัฐที่กู้นั้นเนี่ยมันก็ต้องมาจ่ายคืนถูกไหมมันก็ต้องมันต้องมันต้องมาจ่ายคืนทีเนี้ยการที่รัฐนั้นจะมาจ่ายคืนได้เนี่ยรัฐนั้นต้องมี วินัยทางการเงินนะครับต้องมีต้องมีวินัยทางการเงินคือไม่ได้แบบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะการใช้จ่ายเนี่ยจะต้องมีแผนการนะครับนะก็จะประมาณนี้ทีนี้เนี่ยตัว ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาก็จะมีการตั้งเงื่อนไขเนี่ยอันเนี้ยสำคัญมากก็คือก็คือมันไม่ได้ให้เปล่าๆอ่ะเขามีการตั้งเงื่อนไขเพื่อช่วยเหลือเยียวยาก็คือการตั้งเงื่อนไขอันเนี้ยก็คือจะเป็นการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจและการเงินนะครับก็จะประมาณนี้ก่อนนะอันนี้ก็คือจะเป็น ไอ เอ็ม เอฟ นะครับต่อมาเรามาดู ดับเบิลยู ที โอ นะครับคือ World Trade Organization นะครับเอ่อ World Trade Organization หรือ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยมันมีที่มาก็คือมันเกิดมาจากข้อตกลงทั่วไปว่าด้วยภาษีศุลกากรและการค้าเราเรียกว่า แกต นะครับก็คือ General Agreement of Tariff and Trade นะครับในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสี่ภายหลังการเจรจารอบอุรุกวัยนะเราจำประเทศอุรุกวัยได้ไหม อุรุกวัยเนี่ยเป็นมันมีเมืองอะไรที่เมืองสำคัญอยู่ มันมีเมืองมอนเตวิเดโอ <laughs> จำได้ไหมเออเมืองมอนเตวิเดโอเนี่ยก็คือจะเป็นเมืองที่ที่ อ่าเป็นข้อตกลงที่ทำให้เกิดขึ้นขององค์ประกอบของรัฐทางรัฐศาสตร์สี่อันนะนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยก็ก็จะเป็นอันนี้เพราะนั้นเนี่ยแกตก็เกิดขึ้นที่นี่เหมือนกันอุรุกวัยเนี่ยเป็นประเทศในอเมริกาใต้นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยก็จะประมาณนี้นะทีนี้อ่าเรามาดูวัตถุประสงค์ของตัว ดับเบิลยู ที โอ นะครับนะ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยหลักๆก็คือเกิดมาเพื่อลดการกีดกันทางการค้านะครับนะแล้วก็ลดมาตรการปกป้องทางการค้ามาตรการปกป้องทางการค้าเรียกว่า trade protectionism คือคืออย่างนี้ครับคือแต่ละประเทศอ่ะมันจะมีความ ไม่อยากให้ ให้สินค้าจากภายนอกประเทศอ่ะเข้ามาในประเทศ แต่จะพยายามส่งสินค้าจากภายในประเทศอะออกนอกประเทศอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมาตรการปกป้องทางการค้านะครับนะซึ่งอันนี้มันจะมีอยู่สองมาตรการหลักก็คือไอ้มาตรการปกป้องทางการค้าเนี่ยก็คือมีการกีดกันทางภาษีก็คือเอานำอ่าขึ้นภาษีนำเข้าเยอะๆอะขาเข้าเยอะๆเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเข้ามาลำบากเพราะนั้นประเทศมันก็ไม่อยากประเทศอื่นก็ไม่อยากส่งสินค้ามายังประเทศเราอะไรเงี้ยแล้วก็มีวิธีการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีก็คือ non tariff barrier นะการกีดกันที่เป็นภาษีเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือมีภาษีด้านการต่อต้านการทุ่มตลาดนะภาษีการต่อต้านด้านการอุดหนุนนะครับนะแล้วก็ การกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีก็คือมีระบบโควต้านะครับระบบโควต้าเนี่ย ก็คือถ้ารัฐไหนเนี่ยที่ ถ้ามีสินค้าที่ส่งเกินโควต้าเนี่ยมันจะได้รับการลงโทษทางการค้านะมีเรื่องการทุ่มตลาดการอุดหนุนทางตลาดการกำหนดมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมศัพท์พวกนี้ไม่ต้องกังวลนะก็คือก็คือเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะค่อยๆ อ่ารู้ไปเองนะครับแต่ตอนนี้จะยังไม่ไม่อธิบายเนาะทีนี้บทบาทแล้วก็หน้าที่ของ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยอ่าคืออะไรก็คือให้รัฐสมาชิกเนี่ยให้ปฏิบัติตามหลักพหุภาคีก็คือ multilateralism นะ อ่า multi เนี่ยแปลว่าพหุ นะอ่าก็คือเป็นว่าเป็นหลายๆอ่าก็คือมากกว่าสองนะครับนะ มีหน้าที่ยุติข้อโต้แย้งโดยตรงนะครับทีนี้การค้าอะไรบ้างที่จะอยู่ในความรับผิดชอบของ ดับเบิลยู ที โอ ก็จะ มีแค่สองอย่างแหละก็คือค้าสินค้าค้าบริการนะสินค้าคือสินค้าบริการก็ก็คือบริการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างของการค้าสินค้าก็คือเช่นสินค้าเกษตรกรรมสินค้าอุตสาหกรรมนะครับการค้าบริการเช่นบริการทางด้านการศึกษาการแพทย์การท่องเที่ยวการเงินนะครับ ทีนี้อาจารย์เขาได้สรุปว่าปัญหาของ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างนะประเด็นแรกก็คือเป็นประเด็นเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับนะซึ่ง จะมีการกล่าวหาว่าประเทศคู่ค้าเนี่ยไม่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมคือคือถ้าการค้านั้นเนี่ยสินค้านั้นเนี่ยเกิดมาจากการที่ไม่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมคือไม่เป็นไปตามเงื่อนไขเนี่ย อ่ามันจะได้รับการตอบโต้ทางด้านมาตรการทางการค้านะครับเช่นไม่ให้เอาสินค้าเนี่ยเข้าประเทศอย่างเงี้ยเป็นต้นตัวอย่างเช่นกรณีของปลาทูน่าและมาโลมานะอ่าเวลาจับปลาทูน่ามาเนี่ย บางทีมันติดปลาโลมามาด้วยอันที่หนึ่งนะการจับปลาทูน่าจะทำให้มีผลกระทบต่อปลาโลมานะซึ่งปกติเราจะอนุรักษ์ปลาโลมาใช่ไหมแต่เราจะเอาปลาทูน่ามากินนะครับนะเพราะนั้นก็จะประมาณนี้ก็คือรัฐผู้นำเข้าปลาทูน่าก็คืออเมริกานะครับกระบวนการจับปลาทูน่าเนี่ยมันทำให้เกิดอันตรายต่อปลาโลมานะครับนะซึ่งอันนี้มันจะเรียกว่าเป็นลัทธิปกป้องตลาดซึ่งอำพรางตัวในเสื้อคลุมสิ่งแวดล้อมนะก็เดี๋ยวลองไปอ่านรายละเอียดในหนังสือเอาละกันนะ ทีนี้ต่อไปปัญหา ดับเบิลยู ที โอ ต่อไปก็คือมีเรื่องของมาตรการอุดหนุนสินค้าเกษตรเราเรียกว่า agricultural subsidization ของ ยู เอส รัฐยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นเนาะซึ่ง มันทำให้เกิดความขัดแย้งกับประเทศกำลังพัฒนาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยมันก็จะ จะจะได้รับผลกระทบจากมาตรการอุดหนุนสินค้าทางเกษตรอันเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้มีผู้เสียดสี ดับเบิลยู ที โอ ว่าเป็นสมาคมคนรวยนะก็คือเป็น Rich Man Club นะแล้วก็ภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ รัฐที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็จะรวยขึ้นรัฐที่ยากจนอยู่แล้วก็จะยากจนลงไปนะครับนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคำกล่าวของของคุณสุรเกียรติเสถียรไทยนะครับ ทีเนี้ย ประเด็นสุดท้ายก็คือมูลค่าของการค้าเนี่ยที่กระทำผ่าน ที เอ็น ซี ก็คือ ที เอ็น ซี ก็คือ Transnational Cooperation เนี่ยจะทำให้ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยที่ดูแลการค้าระหว่างรัฐแล้วก็รัฐศูนย์กลางเนี่ยมันจะก้าวทันไม่ก้าวไม่ทันกับระบบการค้าโลกเพราะอย่าลืมว่าการค้าที่ไม่ได้อยู่ในสายตาของรัฐก็มีอีกเยอะใช่ไหมครับการค้าที่มีอยู่ในสายตาของรัฐก็คืออยู่ใน ในมือของบริษัทข้ามชาตินั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จบนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะสรุปนะคลิปนี้ก็คืออ่าเราได้คุยกันเรื่อง องค์การระหว่างประเทศเนี่ยระดับสากลนะแล้วก็เราก็คุยกันที่เป็นองค์การ อ่าระหว่างประเทศเนี่ยอ่า ระดับสากลที่มีที่มีวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นการทั่วไปกับเราคุยกันเรื่ององค์การระหว่างประเทศระดับสากลที่มีวัตถุประสงค์เป็นการเฉพาะนะองค์การระหว่างประเทศที่มีวัตถุประสงค์เป็นการทั่วไปเนี่ยหลักๆก็คือ League of Nations กับ United of Nations กับองค์การระหว่างประเทศที่มีวัตถุประสงค์เป็นการเฉพาะด้านก็คือ ไอ เอ็ม เอฟ เนาะกับ ดับเบิลยู ที โอ นะก็ลองไปอ่านรายละเอียดในเอกสารการสอนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ